ไล่เช็คจนเจอ อาจารย์ปานเทพเผยพิรุธแอปธนาคารของแตงโมนิดา เรียกได้ว่ากำลังเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนต่างให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก โดยอาจารย์ปานเทพเปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้โทรศัพท์ที่บังแจ็คส่งมาให้ ซึ่งทุกคนทราบดีว่าเป็นเครื่องโคลนนิ่งของมือถือเครื่องจริง แต่มีประโยชน์มาก เพราะเราสามารถเข้าถึง iCloud ข้อมูลของแตงโมนิดาได้ และล่าสุดนะครับ มีการตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับข้อความ เอส เอ็ม เอส ของ เค-Bank พอเช็คดูก็เกิดคำถามทันทีว่า ทำไมถึงมีจำนวนเงินออกไปจากบัญชี หลังวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ซึ่งเวลานั้นเชื่อว่าดาราสาวพลัดตกเรือไปแล้ว ในรายการยังได้เรียง เอส เอ็ม เอส ที่มีการแจ้งเตือนธุรกรรมทางการเงินแบบละเอียดยิบ โดยเริ่มนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า มีการชำระบัตรหรือแอปอะไรสักอย่าง สามร้อยสามสิบแปด บาท ซึ่งเป็นไปได้ว่าเป็นการตัดบัญชีอัตโนมัติ เนื่องจากเป็น member หรืออะไรสักอย่าง ต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ก็มีความเคลื่อนไหว โดยมีการชำระเงินอีก สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เป็นการชำระบัตร คล้ายๆกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เข้าใจว่าอาจจะสมัครบริการอะไรไว้ แล้วระบบหักเงินอัตโนมัติ นอกจากนี้นะครับ ยังมีการชำระ Netflix สี่ร้อยสิบเก้า บาท ก็น่าจะเป็นสมาชิกรายเดือน ซึ่งอาจารย์ปานเทพเช็คแล้ว ยืนยันจุดนี้ไม่มีอะไรน่าผิดปกติ อย่างไรก็ดีนะครับ ผลจากการตรวจสอบข้อความจากการแจ้งเตือน จำนวนเงินเข้าออกบัญชีธนาคารในมือถือของแตงโมนิดา ก็มาพบจุดที่น่าสงสัยเข้าอย่างหนัก หลังพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่เจอศพของนักแสดงสาว ปรากฏว่ามีการโอนเงินเข้ามาเป็นเศษเงินหนึ่งบาท ตัวของอาจารย์ปานเทพเองถึงกับขยี้จุดนี้เลยว่า อันนี้น่าสนใจ เพราะไม่ใช่การทำธุรกรรมแบบนี้แค่ครั้งเดียว แต่มีการโอนเศษเงินเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากนั้นอีกทั้งจำนวนเงิน เก้า บาทบ้าง สิบสี่ สตางค์บ้าง ห้าสิบ สตางค์บ้าง ไปจนถึง สอง บาทไปเรื่อยๆ โดยเป็นการโอนเงินมาจากบัญชีเดียวกันทั้งหมด จึงอยากถามว่านี่คืออะไร จากนั้นผู้ดำเนินรายการจึงตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงมีการโอนเงินในลักษณะนี้เข้ามาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ครั้ง จนกระทั่งวันที่ สิบสอง พฤษภาคม มีการขอยกเลิกบริการ เอส เอ็ม เอส ทั้งหมด สันนิษฐานมุมนักวิเคราะห์ โปรแกรมเมอร์อดีตดูแลความปลอดภัยสถาบันการเงิน ข้อสงสัยในส่วนนี้ เอกราชนามโภคิน นักวิเคราะห์ชี้แจงต่อมาในรายการระบุว่า เคสนี้เป็นไปได้หลายอย่าง ยังฟันธงไม่ได้ แต่จากประสบการณ์ในการทำงาน ในฐานะโปรแกรมเมอร์ และในฐานะที่ทำงานธนาคาร วิเคราะห์ว่าต้องเป็นการทดสอบระบบกับเครื่องนี้ หรือเพื่อนำเครื่องนี้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรืออีกอย่างที่เป็นไปได้ นักวิเคราะห์มองว่าอาจจะเป็นการโอนเงินเศษสตางค์แบบนี้ อาจจะเป็นโค้ดลับอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นการสื่อสารกันเฉพาะกลุ่ม เอกราชนามโพคินเล่าย้อนว่า ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น เป็นวิธีที่อาชญากรทำกัน อัปเดตล่าสุด เฟซบุ๊ก ของอาจารย์ปานเทพนะครับได้มีการโพสต์ภาพ เอส เอ็ม เอส ต่อมาในมือถือของแตงโม พร้อมกับฝากการบ้านสัปดาห์นี้ถึงปริศนาโอนเงินเศษเข้า ยี่สิบเจ็ด ครั้ง โดยระบุเงินตัดบัญชีรายเดือนอัตโนมัติของแตงโมใน เคแบงก์ จะเป็นเรื่องปกติ แต่เงินโอนเศษเงินเข้าบัญชีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ครั้ง หลังการหายไปของแตงโม เหมือนเป็นการทดสอบระบบอะไรสักอย่างหรือไม่ ขอเชิญระดมสมองจากผู้รู้ทุกท่าน มาช่วยกันวิเคราะห์หาคำตอบ ท้ายโพสต์นี้กันด้วยนะครับ ต่อมามีความเห็นแนะนำเข้ามา พร้อมกับช่วยกันจับพิรุธเพิ่ม โดยอ้างว่าเคยทำงานเกี่ยวกับการตรวจสอบธุรกิจของบัตรเครดิต พวกปั๊มบัตรปลอม ก่อนจะใช้ทดสอบบัตรว่าใช้ได้หรือไม่ แต่ไม่หลายครั้งมาก แบบเคสของอาจารย์ปานเทพพูดถึงเศษเงินที่โอน เคยได้รับ เอส เอ็ม เอส มีเงินเข้าโอนหนึ่งบาท สองครั้งต่อเนื่องกัน ก่อนที่จะได้รับข้อความว่ามีการใช้บัตรเครดิต เก้าร้อย กว่าบาท ซื้อของบน Apple Platform เลยแจ้งธนาคารว่ามีรายการผิดปกติ ทางธนาคารจึงตรวจสอบ และทำการยกเลิกบัตรทันที ขณะที่บางรายสังเกตเหมือนจะโอนเงินจากเลขบัญชีเดียว อันนี้ถ้าไปขอข้อมูลจากทางธนาคาร น่าจะสืบหาเจ้าของบัญชีได้ไม่ยาก เหมือนเคยเห็นเม้นเมื่อสามปีที่แล้วว่า หนึ่งคนบนเรือเป็นเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับไอทีไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขณะที่หมอธวัชชัย กาญจนรินทร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานรื้อคดีของแตงโมรอบล่าสุด เข้ามาพิมพ์ความคิดเห็นว่า คุณชัยวัฒน์ตอนเป็นที่ปรึกษากฎหมายคุณแม่ เคยขอเอกสารจาก เคแบงก์ ไปแจ้งความที่กองปราบครับ มียอดค่าใช้จ่ายสามครั้ง ภายหลังการเสียชีวิตด้วย และเงินทุกบัญชี รวมกันแล้วมียอดแค่หมื่นกว่าบาท ซึ่งคุณเพื่อนรักได้นำเงินที่เหลือให้แก่เพื่อนคุณแม่ และอาจารย์ปานเทพนะครับ ได้มีการเปิดแผนภูมิไทม์ไลน์ของแตงโม ตกน้ำตอนไหน ฉบับปรับปรุงใหม่ ย้ำ โปรดใช้วิจารณญาณในการแสวงหาความจริงร่วมกัน เมื่อวันที่ แปด มีนาคมนะครับ นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ชี้แจงแผนภูมิเส้นเวลา ปรับปรุงใหม่ล่าสุด กับช่วงเวลาและเหตุการณ์ที่ต้องพิสูจน์ แผนภูมิล่าสุดที่ผมทำการปรับปรุงล่าสุดนั้น แตงโมตกน้ำตอนไหน ส่วนหนึ่งเป็นข้อมูลด้านบนที่พิสูจน์แล้ว เช่นมีหลักฐานในการสื่อสารจริง จี พี เอส ของเรือ ไปตามนั้นจริง มีเนื้อหาปรากฏในคำพิพากษาของศาลอาญา ที่ศาลยกฟ้องคดีที่ตำรวจ ยี่สิบเอ็ด คน ฟ้องหมิ่นประมาทคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงษ์จริง ส่วนที่สองเป็นข้อมูลด้านล่าง เป็นข้อมูลที่ยังต้องรอการพิสูจน์ ซึ่งผมได้ย้ำหลายครั้งแล้วว่า ไม่เคยยืนยันในข้อเท็จจริง จนกว่าจะพิสูจน์เสียก่อน เช่นภาพต้นฉบับ เครื่องต้นฉบับ การพิสูจน์โดยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งแปลว่าบางข้อมูล อาจจะเป็นความจริงในเวลาต่อมา เราก็จะย้ายมายืนยัน ถึงข้อเท็จจริงได้มากขึ้น บางข้อมูลอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริง ดังนั้นการนำข้อมูลด้านล่างมาพิจารณานั้น ก็เป็นไปเพื่อตั้งคำถาม หรือหาความเป็นไปได้ในทุกกรณีที่เกิดขึ้น และอย่าเพิ่งปักใจเชื่อว่า ข้อมูลถูกทั้งหมด หรือผิดทั้งหมด จนกว่าจะพิสูจน์ความจริงเท่านั้น และข้อมูลเหล่านี้เมื่อพิสูจน์แล้ว ความจริงก็จะชัดเจนขึ้น ตัวอย่างจุดสำคัญจะอยู่ในสองเรื่องที่สำคัญ คือภาพถ่ายในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที แม้จะมีคำถามและข้อสงสัยมาก แต่ก็อย่าเพิ่งสรุป เพราะจะต้องพิสูจน์จากภาพตัวจริงเท่านั้น ซึ่งคนที่จะมีอำนาจตรวจสอบอย่างถูกต้องในขณะนี้ คือกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อพิสูจน์ภาพคู่กติกและแตงโม มีการตัดต่อภาพแตงโมหรือไม่ ถ้ามีการตัดต่อ ก็อาจจะแปลได้ว่า ไม่มีแตงโมอยู่ในเรือ ก่อนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที หากไม่มีการตัดต่อ ก็แปลว่า สถานการณ์ปกติจนกว่าจะตกเรือ และแตงโมอยู่ในเรือขณะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีแน่นอน ในขณะที่ภาพที่สอง ภาพกล้องวงจรปิดใต้สะพานสังฮี ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ก็ยังต้องพิสูจน์ความจริงจากความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญ หากได้รับการพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญแล้วว่า นับคนบนเรือได้ห้าคนเท่านั้น ก็น่าเชื่อได้ว่า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที แตงโมไม่อยู่บนเรือแล้ว หากผู้เชี่ยวชาญนับได้หกคน ก็แปลว่าแตงโมยังอยู่ในเรือ และตกน้ำหลังจากนั้นจริงๆ ในการพิสูจน์สองภาพนี้ จะนำไปสู่การหาคำตอบเรื่องการหายไปของแตงโม กล่าวโดยสรุปก็คือ ผลสรุปแบบที่หนึ่ง หากพิสูจน์ได้ว่า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ภาพคู่กติกและแตงโมเป็นภาพจริง และภาพใต้สะพานสังฮี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที นับได้ห้าคนจริง ก็แปลว่าแตงโมหายไปจากเรือลำนี้ ในเวลาระหว่าง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที คือช่วงสั้นๆระหว่างช่วงสะพานพระรามแปด กับสะพานสังฮี ผลสรุปแบบที่สอง หากพิสูจน์ได้ว่า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ภาพคู่กติกและแตงโมเป็นภาพจริง และภาพใต้สะพานสังฮี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที นับได้หกคนจริง ก็แปลว่าแตงโมยังอยู่ในเรือลำนี้ ในเวลาระหว่าง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที และแปลว่าการตกน้ำหรือการออกจากเรือ จะอยู่ระหว่างสะพานสังฮีขึ้นไปทางทิศเหนือ ระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที หรือระหว่าง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที เลยท่าพิบูลสงครามหนึ่ง ซึ่งอาจจะรวมไปถึงแปลความได้ว่าการแถลงข่าวของตำรวจว่าแตงโมตกน้ำ ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีมีความใกล้เคียงกับความจริงก็ได้ ผลสรุปแบบที่สาม หากพิสูจน์ได้ว่า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ภาพคู่กระติกแตงโมเป็นภาพตัดต่อ และภาพใต้สะพานสังฮี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนับได้ห้าคนจริง ก็แปลว่าแตงโมหายไปจากเรือลำนี้ ก่อนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที และช่วงเวลาที่หายไปจากเรือ ก็น่าจะอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที ขึ้นไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ผลสรุปทั้งสามประการข้างต้นนั้น ออกได้ทุกทางเพราะข้อมูลทั้งสองภาพ ยังต้องได้รับการพิสูจน์ก่อนเท่านั้น ซึ่งผมย้ำมาโดยตลอด แต่ถึงแม้สองภาพ จะมีผลสรุปอย่างไรก็ตาม ก็ยังตัดประเด็นบาดแผลที่เกิดขึ้นบนร่างกายของแตงโมไม่ได้เลย เพราะมันไม่สามารถระบุได้เลยว่าเป็นบาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือ หรือเป็นอุบัติเหตุจมน้ำลึก ดังนั้น จึงไม่ใช่ลักษณะบาดแผลของคนที่เสียชีวิตแล้วตกน้ำ จากอุบัติเหตุทั่วไปอย่างแน่นอน